ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนนะครับ ปืนนี้นะครับ Devil Bazooka นะครับ หรือเรียกกันว่าบอมหมูนะครับ อ่า ก็มาดูคุณสมบัติพิเศษกันนะครับ ทำลายแรงนะครับ รัศมีโจมตีกว้างนะครับ แล้วก็กระสุนพุ่งช้าแล้วก็หนักมากนะครับ อ่า ก็ไปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ ก็จะมาทดสอบรัศมีนะครับ ทั้งหมดมี สิบหก คนนะ สิบห้า คนนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ รวมผม สิบหก คนนะครับ ยิงตั้งแต่คนแรกนะครับ โอ้โห ประมาณ สิบ คนนะครับ ครับ ก็จะมาทดสอบปืนบอมชมพูนะครับ ว่าจะแรงเท่าบอมหมูหรือเปล่า คนแรกนะครับ ได้น้อยกว่านะครับ ได้ประมาณเหลืออีกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ เหลือเก้าคนนะครับ โดนไปหกนะครับ ใช่หรือเปล่า อ่า โดนไปหกนะครับ ครับ จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ skill ของสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มกระสุนนะครับ อ่า เรายิงไปหนึ่งนัดนะครับ มันจะมีโอกาสได้เพิ่มกระสุนเพิ่มนะครับ กระสุนบอมเนี่ยนี่ครับ เพิ่มรับแบบไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนนะอ่า เพิ่มอีกก็ยิงต่อครับ ยิงได้ต่อเนื่องนะครับ แบบบางทีโอกาสนะครับ มันจะเพิ่มให้บางทีมันก็ไม่เพิ่มนะครับ มันก็แล้วแต่บางโอกาสนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.